ตอนที่สองมาแล้วจ้า ยูฮู ดิงดอง ฮะ เสียงอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า นี่เจ้าแมวเหมียวเธอมาทำอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อ คือว่าฉันเธอลืมเอาชุดว่ายน้ำมานะจ้าฉันก็เลยจะเอาให้จ้ะ ขอบคุณจ้า บุยบุย บุยบุย อืมเจ็ดห้า ชุบ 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 จุบ เฮ้ เนี่ย
เอ็ม เอฟ จี เอ็ม สุดยอดสารอาหารสมองจากนมแม่
มีคนโทรมาเหรอ ตึ๊ดตึ๊ด มีอะไรเหรอ อ๋อ <laughs> ตลกดีนะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนะ โอเคไหม อืม โอเค บายบาย อาบน้ำดีกว่า ชุบ ไว้ตรงนี้ อาบน้ำ ชุบ อืม ลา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 ลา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  ลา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  อาบน้ำเสร็จแล้ว เช็ดตัว เป่าผม อืม ชุบ ชุบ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  นั่นแหละ ชุบ อืม เอานี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า อืม นอนนอนลงดีกว่า ร้อนจังเลยแฮะ อืม อืม เล่นน้ำดีกว่า ชึ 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 อืม อืม ไว้ตรงนี้ อืมอันนี้เมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่เหรอตกใจหมด ไปเล่นน้ำดีกว่า ชึบ อืม นี่เรามาถึงแล้ว เออสวัสดี สวัสดี มะพร้าว คึบ ยำ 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 <laughs> ถอดถอดเอ็นนี้ก่อนดีกว่า ไอติม พี่คะขอไอติม ขอ ขอสับไอติมสับปะรดเลยค่ะ จ้ะ ดี เฮ้ย อันไหนเปิดเนี่ยไม่เป็นไร เปิดอยู่อย่างนั้นแหละ กินดีกว่า อืม เนี่ยอร่อยจัง เล่นน้ำดีกว่า ชุบ ชุบชุบ ชุบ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  ชุบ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  ฮึบ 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 ฮึบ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 โอ้โหโอ้โห อย่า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  อืม นี่ ฮึบ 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 อืมอืมช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ล้อเล่น มันเป็นเรื่องจริง แค่ทำเล่นๆอุ๊บแต่มันแค่แบบนี้เฉยๆเนี่ย เย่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  สนุกจังเฮ้ยอันนี้ห่วงยางไม่มีใครมานั่งนะฉันขอนอนหน่อยนะ คลิปเป็นอะไรนะ ห่วงยาง ชึบ ชึบ จองจอง จองที่นั่งตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ชึบ ชึบ อืม จองที่นั่งสำหรับเพื่อนฉันด้วย เสร็จแล้วชูชี ชูชี แม่ดีกว่าไม่ขโมยของคนอื่นมาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาให้ เฮ้ย อู้อะไรอ่ะ แค่หอย อืมได้ยินเสียงคลื่นทะเลด้วยแฮะ อืมอืม ไหนลองฟังอืม อืมในนี้มีอะไรมาโอ้โห สวยมาก ไปหา ไปหาอะไรมากินหน่อยดีกว่า อืม อาบน้ำก่อนดีกว่า ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบ จุ๊บจุ๊บ อืม อืม โอ้ยหนาวอ่ะ สบายจริงๆ จุ๊บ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 ชุบชุบ จุ๊บ ชุบ อืมฮึฮึ จุ๊บ น้ำเสร็จแล้ว ฮ่า